สวัสดียามเย็นจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชมสำหรับมื้อนี้นะคะ ตัวแรกของเรานะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินจิ้มจุ่มอีกค่ะพี่น้อง <laughs> ซึ่งแม่จ๋าก็เลยอ่ามาต้มน้ำซุปให้ตั้งแต่บ่ายแล้วล่ะแล้วก็มื้อนี้นะคะ จะพาเพิ่นมานั่งเฮ็ดกินอยู่สวนหลังบ้านแล้วก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตสวนข้าวโพดของเฮาว่าไปถึงไหนกันแล้วนะคะ
ครับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ วันนี้หนูทำอะไร นั่งอยู่ที่สวนหลังบ้าน
อืม
วันนี้คนเก่งบอกอยากกินอีกแล้ว <laughs> หมูจุ่มพะนะโอ้ยติดใจหมูจุ่มพี่น้องแม่จ๋าก็เลยมาเฮ็ดมาเตรียมให้นี่ป้าว่า อากาศร้อนๆแดดร้อนๆพักกันเฮ็ดหยังพะนะ อันนี้เป็นหมูหมูหมักนะคะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น ตับเนื้อของแม่จ๋านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อของแม่จ๋าเนาะแม่จ๋าจะแบบจิ้มจุ่มกินกับแจว แจวพริกป่นบ้านเฮาน่ะนะ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปนะคะ ที่แม่จ๋า ต้มไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวให้รอน้ำซุปเดือดนะคะ เราจะกินกันวันนี้ก็จะมีผัก เหมือนเดิมนะคะ
Can open now or not, Mama?
ได้อันนั้นก็จะเป็น noodle ก็คือเป็นเส้น มาม่าเกาหลีของน้องเล็กเนาะแล้วก็มีปูอัดของเพิ่นแล้วก็มี Lachs มีปลาแซลมอนเพิ่นอยากกินปลาแซลมอน แล้วอันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มไอ้ แล้วอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวของแม่จ๋า นี่ ข้าวเหนียวห่อนๆเป็นหยังคือต้องเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่า แม่จ๋าหนึ่งหนึ่งแล้วที่นี่หนึ่งที่หนึ่งคือกินบ่หมด แม่จ๋าก็จะเอามาใส่ถุงแบบนี้นะคะนี่ ใส่ถุงห่อนแบบนี้ เอาไปแช่ฟรีซไว้เวลาเราจะกินเราก็เอามาอุ่น เสร็จแล้วอุ่นไมโครเวฟสองนาทีนะคะ ต่อหนึ่งถุงนี่แหละ แล้วอุ่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาจะเย็นเนาะเพื่อเขาบ่ได้กินง่ายแม่จ๋าก็เอา ฟอยล์มาห่อ
Mama, it's now or not?
ห่อแบบนี้ เอาใส่กระติกไปแบบนี้
I want S now.
ข้าวของเราจะไม่เย็นไวนะคะ
Okay, I want S now.
เอา noodle หนูใส่เลยหนูจะกินอะไรอ่ะ
Where?
อันนี้เอาครึ่งเดียวเพราะว่าหนูจะมากินแต่เส้น noodle ไม่ได้ลูกหนูต้องกินอย่างอื่นด้วย
I want, I want.
มีหมูมีผักมีปูอัด มี Lachs ด้วย โอ เค
Mama, I want to say.
แล้วบรรยากาศหลังบ้านของเรา วันนี้นะคะคือแบบตอนนี้ฮ้อนมากๆนะคะ
You leave it here or not, Mama?
พี่น้อง สวนดอกไม้กับป่าข้าวโพดเฮาก็อยู่ทางพุ่นนะคะ
I really leave this one then.
เอาครึ่งเดียวเดี๋ยวมาม่าทำให้มา
Go it here. I leave it here now.
โอเค โอเค อือฮึอือฮึ เอาใส่หม้อวางลงเบาๆลูกวางลงเบาๆ ระวังน้ำร้อน อือฮึ เอาข้าวเหนียวไหมน่ะ
Mm-hmm.
กินเลย อยู่ในกล่องอ่ะ
Ja, wenn's das so auf dem Handy hast, dann werden wir's umspeichern. Das wird kein Problem sein. Das geht leicht. Ja.
อันนี้น้ำจิ้มหมูจุ่ม อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว
คือเดี๋ยวแม่จ๋าจะเฮ็ดให้ทุกคนกินแล้วแม่จ๋าจะเฮ็ดกินทีหลัง เนื่องจากว่าแม่จ๋ามีตับมีเครื่องในก็เพราะว่าน้องอเล็กกับป๊าป๊าเพิ่นบ่กินเครื่องในค่ะพี่น้องแม่จ๋าต้องเฮ็ดกินทีหลังค่ะ
Mm-hmm.
ตอนนี้แม่จ๋าปิดไฟแล้ว น้องก็เลยกิน มาม่าเกาหลีเมื่อทอหนึ่งแล้วบัดนี้ มานั่งซดน้ำซุปอีก มาม่าเกาหลีห่อหนึ่งอ่ะ เส้นเยอะมากเลยกินหมดน่ะ แล้วทีนี้เพิ่นอันมานั่งซดซุปอีกเพิ่นบอกว่าซุปแซ่บนะคะเนี่ย เขาก็จะนัวนัวเพราะว่าน้ำซุปกระดูกเนาะแม่จ๋าเอามาต้มอ่ะ แล้วก็มีงามีหยังอ่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ แซ่บหลาย <laughs> บอกไปใส่ พอแล้วลูกถ้าหนูอิ่มก็ต้องหยุดนะลูกเดี๋ยวจะอ้วก โอเค ค่อยกินใหม่วันหลังก็ได้ <laughs> ไปละ
แล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กินอิ่มกันแล้วแล้วก็ช่วยกันเก็บของเข้าบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะพามาอัปเดตข้าวโพดของเรานะคะ ซึ่ง อ่า โอ้ อันนี้เป็นยังไงเนี่ย อันนี้คือเหมือนแบบ คือช่อใหญ่มากๆยาวมากๆ เหมือนเหมือนเหมือนรวงข้าวเลยเนาะพี่น้องว่าบ่ แม่จ๋าเข้าใจว่าหัก เขาบ่ได้หักนะคะ เหมือนเขาอ่อนนะคะ เขาอ่อนลงมา เขาโน้มลงมาแหม เออ แล้วทีนี้ถ้าเขาโน้มลงมาแบบนี้ก็บ่ดี เพราะว่า อ่า เกสรเขาร่วงลงมา เขาก็จะบ่ไปโดนฝักตัวเมียเนาะ เนี่ย ถ้าฝักออกมาเนี่ย เขาจะบ่ได้ผสมพันธุ์ ข้าวโพดของเขาจะบ่ติดเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาหาวิธีมัดนะคะ ให้เขาโน้มกลับไปคืนไปหา อ่า ต้นลำต้นของเขานะคะ เวลาเกสรร่วงลงมา เขาจะได้ผสม เกสรแล้วก็จะได้มีฝักข้าวโพดของเราได้ได้กินนะคะ
เว้าเรื่องต้นข้าวโพด ความยาวความใหญ่ความสูงของเขาเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะพี่น้อง เนื่องจากว่าเมื่อสองวันก่อนที่แล้วเนาะสองวันที่แล้วนี่แหละแม่จ๋ากับป๊าป๊าเนาะเพิ่นก็ไปส่งน้องเล็กเข้านอนนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นก็คือ อ่าเราก็ออกมานั่งเล่นระเบียงนอกบ้านกันนะคะ แล้วก็ อ่ามองลงมาก็จะเห็นวิวด้านล่างโน่นนี่นั่นเนาะแล้วทีนี้เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามแหละ เออ เพิ่นบ่เห็นว่าหมวดเราน่ะนั่งอยู่ เพราะว่า เหมือนมันเป็นช่วงพลบค่ำพอดีอะพี่น้อง แล้วทีนี้เพิ่นก็บ่เห็นว่าหมวดเรานั่งอยู่ <laughs> แล้วบัดนี้อั่นเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งอะเพิ่นกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ประมาณสักสองทุ่มนี่แหละ เพิ่นกำลังรดน้ำผักเพิ่นอยู่แล้วบัดนี้อีกบ้านหลังหนึ่งอะคือ คือบ้านหลังเนี้ยโดนๆเพิ่นจะมาหาพ่อหาแม่เที่ยหนึ่งนะคะ ซึ่งพ่อแม่เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็อยู่บ้านลำพังโดนๆลูกหลานจะมาหาเที่ยหนึ่งอิหยังประมาณนั้น แล้วบัดนี้พอเพิ่นมาฮอดเพิ่นมาจอดรถ <laughs> แล้วเพิ่นก็เลยถามอั่นเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งว่า ที่กำลังยืนรดน้ำต้นไม้นั่นแหละ เพิ่นก็เลยถามว่า เออ เธอคิดว่าบ้านหลังนั้นเขาปลูกอิหยัง <laughs> ต้นเขาคือสูงคือใหญ่แบบนี้ อั่น เธอคิดว่าจั่งใดเธอคิดว่าเขาปลูกหยังบ้านหลังนั้น เออ บัดนี้พ่อใหญ่นี่เพิ่นก็ว่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นเป็นคนโสดเดะ เออ ที่พวกเราชอบตัดไม้ตัดหยังแล้วเอาไปทิ้งบ้านเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดปุ๋ยหมักเองน่ะ เออ นั่นแหละ เพราะนั้นเพิ่นเป็นผู้บ่าวโสดอยู่คนเดียวนะคะ เพิ่นก็บอกว่า เออ ฉันคิดว่าเขาน่าจะปลูกข้าวโพดนะ แต่ว่าฉันก็บ่มั่นใจว่าแม่นข้าวโพดบ่ เพราะว่าคือมันคือสูงแรงแท้ประมาณนี้นะ เออ แล้วเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งก็บอกว่า เอ๊ ฉันคิดว่ามันบ่น่าจะใช่ข้าวโพดนะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนต้นหน่อไม้บ่เหมือนเหมือนกอไผ่อิหยังประมาณเนี้ยเพราะว่ามันสูงมันยาวแล้วก็ใบมันเรียวเนาะเออตอนที่เพิ่นโสกันก็คือว่า อ่าข้าวโพดของเรามันบ่ทันได้ดอกออกมาแบบนี้ไงคะพี่น้องเออนั่นน่ะ อั่น หมู่เรานั่งฟังอยู่ ป๊าป๊ากับแม่จ๋านั่งฟังอยู่ได้ยินก็ก็หัวเราะก็แอบหัวเราะกันนะพี่น้อง เออแม่จ๋าก็เลยบอกว่าป๊าป๊าเธอก็บอกเขาไปสิว่าเราทำอะไรเราปลูกอะไรกันอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเออ คือด้วยความที่ว่าเขาสูงใหญ่ยาวเนาะเขาก็แบบผู้ใดผ่านไปผ่านมาเขาก็สะออนแหมพี่น้อง คือเขาก็บ่ได้สอนดอกเหมือนเขาก็เชิงว่าเอ๊ะบ้านนี้ปลูกอิหยังประมาณนั้นนะคะอ้อยหรือว่าอ่าหน่อไม้เออเขาเจ้าก็คิดไปจั่งซั้นนะพี่น้อง แล้วทีนี้ในเรื่องของอ่าความใหญ่ยาวของข้าวโพดของเราแล้วนะคะ พี่น้องก็ยังบ่ทันจบแค่นี้นะคะ พี่น้องจำได้บ่มื้อที่เราเฮ็ดปิ้งย่างกันล่าสุดอยู่บ้านที่ว่ามีย่าแล้วก็มีป้าสะใภ้มาแล้วก็มีพี่ชายของป๊าป๊ามาสองคนวันที่เราปิ้งย่างกันน่ะนะล่าสุดน่ะ เออ นั่นแหละ มื้อนั้นก็คือว่าทุกคนมาเห็นนะคะ พี่น้อง ทุกคนก็แบบว่า คือย่าน่ะเห็นบ่อย เพราะว่าย่ามาหาเราเรื่อยๆ แต่พี่ชายคนโต อ่า พี่ชายคนโตก็คือคนที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอแวบๆที่ว่าเราจะไปกินปิ้งย่างกันคลิปล่าสุดนั่นแหละ อันนั้นคือพี่ชายคนโตของของป๊าป๊าก็คือ อ่า ลูกชายคนแรกของย่านั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ คนนั้นล่ะ เพิ่นก็บ่เคย อ่า ปีละครั้งมั้งเพิ่นจะมาบ้านเราน่ะ เพิ่นบ่ค่อยไปไสมาไสนะ เออ นั่นล่ะ ทีนี้เพิ่นมาแล้วก็คือคนอื่นๆก็มา มาเห็นนะคะ แล้วก็ทีนี้เพิ่นก็เหมือนแบบว่าเอาไปคุยไปบอกต่อให้ญาติพี่น้องลูกหลานฟังคนอื่นฟังว่า เออ สวนของเราเป็นแบบนั้นแบบนี้อิหยังประมาณเนี้ยนะ แล้วย่าเพิ่นก็ไปเล่าให้ผู้นั้นฟังผู้นี้ฟังว่าเราเฮ็ดหยังแหน่นู่นนี่นั่น แล้วทีนี้คือทุกคนก็เลยเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าคือ อ่า เรานี่เฮ็ดได้จั่งไหน คือ คือเรารู้จักเฮ็ด เราคือรู้จักเฮ็ด ประมาณนี้นะ คือแบบที่ผ่านมาทุกคน อ่า อย่างที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังว่าทุกคนอาศัยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนนะคะ และไม่มีใครที่มาทำสนามทำสวนปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะมากมาย และเป็นผลคือสวยงามอะไรแบบนี้ คือไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็คือเป็นแม่จ๋าคนแรกที่เฮ็ดแบบนี้นะคะ สมัยก่อนย่าก็แค่ว่าปลูกดอกไม้นิดๆหน่อยๆเออ และที่แม่จ๋าเคยเล่าให้ฟังว่าย่ามาเห็นสวนของเราอะย่าก็บอกว่าทำไมเธอต้องทำเยอะขนาดนี้ มันเหนื่อยมันร้อนมันลำบากอะไรนู่นนี่นั่น เพิ่นก็พยายามว่าเธอไปเฮ็ดหยังหลายแท้งานมื้อหนึ่งเธอจะอยู่แต่ในสวนนั่นติ เออ เข้าแค่ อ่า มื้อละชั่วโมงก็พอแล้ว เธอสิมาอยู่ในสวนหมดมื้อแบบนี้บ่ได้เดะ มันงานหนักงานลำบากอิหยังประมาณนี้ คือย่าก็จะพยายามพูดตลอดเนาะ แต่พอมื้อนี้ทุกคนมาเห็นผลผลิตของเรา และทุกคนเชื่อบ่ว่าพี่น้อง อ่า ญาติพี่น้องของป๊าป๊าน่ะ ของพ่อบ้านน่ะ ทุกคนเพิ่นมาเบิ่งสวนแม่จ๋าเดะ <laughs> เออ มาเบิ่งว่า เอ้า เขาก็สะออนเนาะว่า คือเราคือปลูกได้ เฮ็ดแบบไหน เราคือรู้จักเฮ็ด เราก็บ่แม่นคนที่นี่ เราไม่ใช่คนพื้นที่ แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าต้องปลูกอะไร แล้วมันจะโตอะไรยังไงนู่นนี่นั่น เขาเจ้าก็แบบ แบบ แบบงงๆอะ ทึ่งในสิ่งที่แม่จ๋าเฮ็ดเนาะ แต่ว่าทุกคนก็ชื่นชมนะคะว่า เออ แม่จ๋า คือเก่งมากทำไมทำได้ อันนี้คือความคิดของเขาเจ้านะคะ แต่ในความคิดของเราก็คือว่ามันก็เป็นแค่เรื่อง basic เรื่องพื้นฐานนะคะ ก็คือเราก็มาอยู่หลายปีแล้วเนาะ อันไหนที่เป็นผลบ่เป็นผลเราก็ปรับเปลี่ยนเอาอิหยังประมาณนั้นค่ะพี่น้อง แต่ขนาดมีพื้นที่แค่นี้นะคะ อ่า ถ้าพี่น้องติดตามมาตลอดในอ่าคลิปวิดีโอช่องของแม่จ๋าเนี่ย พี่น้องก็อาจจะเห็นว่าทุกทุกพื้นที่น่ะแม่จ๋าจะปรับเปลี่ยนตลอดย้ายตลอดว่าอ่าพืชแบบไหนเขาเหมาะแบบไหนบ่แม่นว่าอ่าจะปลูกได้เห็นว่ามีพื้นที่ว่างปลูกปลูกลงไปเลยมันบ่ได้นะคะบางเทื่อคือเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้เขานะคะ ขยับขยายย้ายปลูกตรงนี้บ่เห็นผลก็ต้องย้ายไปปลูกหม้องอื่นก็เจริญเติบโตอิหยังประมาณนั้นคือดินแต่ละพื้นที่อาจจะด้วยแสงด้วยอิหยังหลายๆอย่างนะคะ เป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้นคือบางทีมันก็อธิบายบ่ได้อะคนที่อ่าคือเราปลูกเราดูแลเราจะรู้เองนะคะพี่น้องก็จะประมาณนั้นเนาะนี่แหละก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะสำหรับข้าวโพดของเราก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องอ่าซึ่งก็ยาวใหญ่อลังการอีหลีคือแม่จ๋าก็งงมากๆแล้วก็ย้านอย่างเดียวคือว่าสิได้กินผลบ่สิได้กินหน่วยบ่นะแต่ว่าก็ถึงบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนี่ก็ถือว่าคุ้มเป็นครั้งแรกที่เราทดลองปลูกเนาะและถั่วฝักยาวถั่วหนังของเราเนี่ยถั่วพุ่มก็มีหน่วยเดียวแก่ซ้ำแม่จ๋าว่าจะเก็บมื้อนี้บ่ได้เก็บดอกพี่น้องแก่จ้อยเนี่ยก็มีดอกก็ตรงนี้ที่จริงเขามีไม้ดอกมีหยังหนานะคะแล้วก็แม่จ๋าก็เข้าใจอยู่ว่าแสงเขาบ่ถึง ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยตัดสินใจตัดดอกไม้ตัดหยังออกให้แสงเขาส่องถึง
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจั่งใดอ่าแม่จ๋าจะเก็บของเก็บหยังขึ้นบนบ้านเนาะ เพราะว่าต้องไปเตรียมนู่นนี่นั่นให้น้องอเล็กเดี๋ยวป๊าป๊าเพิ่นจะไปส่งน้องอเล็กเข้านอนนะคะ ประมาณทุ่มกว่านะคะ
เบิ่งท้องฟ้าแหมพี่น้องเขาเจ้าว่าสิมีพายุว่าฝน
No rain.
Papa, das ist ganz besser.
สิตก ก็บ่เห็นตกดอก เอ๊ะคืองามแท้ป่าฮะ
Hm?
สวยเนาะดูอะ
No rain.
เออไม่มีฝน นี่เบิ่งว่าท้องฟ้า บรรยากาศสวยงามค่ะ อันนี้เท่าใดนี่ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สุดยอดค่ะ ทุ่มครึ่งตะเว็นยังบ่ทันได้ตกดินค่ะพี่น้องนี่ ที่แม่จ๋าเว้าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือ บ้านหลังนี้นะคะโดนๆเพิ่นสิมาเยี่ยมพ่อกับแม่เพิ่นแล้วก็บ้านหลังนี้เพิ่นยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ บ้านหลังนี้เพิ่นก็เลยถามอันบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวนะคะ ผู้ชายโสดเนาะ อันเพิ่นยืนรดน้ำต้นไม้อยู่บ้านหลังนี้ก็เลยถามว่า อัน เธอคิดว่าอันบ้านหลังนี้เขาเขาปลูกหยังพะนะ <laughs> บัดนี้พ่อใหญ่นี่ก็เลยว่า ฉันบ่รู้ดอก ฉันบ่รู้ว่าเขาอั่นปลูกหยังแต่ฉันคิดว่าเหมือนเหมือนจะเป็นข้าวโพดนะ เออ บัดนี้บ้านหลังนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า เอ๊ะฉันว่าบ่น่าแม่นข้าวโพดนะ เบิ่งท่าทางแล้วข้าวโพดมันบ่น่าจะสูงปานนี้ สูงปานนี้ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นอันหน่อไม้เพิ่นว่าจั่งซี้นะเออ มันน่าจะเป็นหน่อไม้บ่อิหยังประมาณเนี้ยนะ เพราะว่าตอนนี้คือต้นข้าวโพดของเราอะ ถ้าไปอยู่ข้างนอกก็คือ แนมเห็นต้นข้าวโพดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเดาออกแล้วล่ะว่า น่าจะเป็นข้าวโพดเนาะเพราะว่าข้าวโพดของเราออกดอกแล้วนะคะ
Und weißt du, Papa, weißt du?
แต่ว่าแม่จ๋าเวลาออกข้างนอกก็คือแนมเข้ามาก็บ่
Weißt du was, das ist wie am,
น่าจะเป็นข้าวโพด เพราะ ว่า
am, das ist wie am,
เบิ่งแล้วเขาก็จะเหมือนต้นอ้อย เหมือนต้น
ich weiß nicht, Papa, das ist wie ähm,
ต้นดอกอ้อ ต้น
ein, ein Roboter, wo ich fliegen
ต้น ต้นไผ่ที่เขาเจ้าปลูกประดับอะ
und mit ohne Flügel und dann hat zwei
เอ อ มันจะเป็นแบบลักษณะประมาณ นั้นมากกว่า
Gewehr da vorne. Schau, Papa.
บ่เหมือนข้าวโพดนะคะ นี่แหละ
Papa, weißt du?
<laughs> พี่น้อง ตอนนี้ก็แบบว่า ทุกคนก็ต่างแบบว่าเว้าถึงสวนของแม่จ๋ากันเต็มเลยนะคะ
Na? Das
ฮัลโหล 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 ได้เวลาจะไปนอนแล้วนะนี่ป๊าป๊าจะไปส่งตัวเล็กเข้านอนแล้วนะคะ ทุ่มครึ่งแล้ว วันนี้เลทนะ เบิงเป็นตาจับได้จากตรงนี้ค่ะพี่น้องเบิงสูงแห้งสูงหลายค่ะข้าวโพดของเฮานะคะ เหลือเชื่อหลาย เบิงเนี่ยป๊า <laughs> เราสามารถจับได้ตรงนี้เลยไหมเนี่ยข้าวโพดเนี่ยอีกอีกไม่นานได้นี่ป๊าเออคักคักคักข้าวโพดเฮานะคะ ปกติน้องอเล็กเขานอนแล้วเด้นี่ ทุ่มกว่านี่ป๊าป๊าจะไปส่งเข้านอนแล้วนะ วันนี้บอกฉันขอเล่นอีกสักห้านาทีสิบนาทีเพิ่นว่าเล่นอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปส่งเข้านอน เบิ่งโอ้พี่น้องคักขนาดข้าวโพดของเฮา
Ui.
นะอลังการงานสร้างค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งเสียงเด็กๆเขาเล่นน้ำกัน ปิดเทอมเนาะเขาเจ้าก็บ่นอนไวอากาศดีพร้อมนะคะกะพากันแล่นเล่น เล่นน้ำเล่นหยังกันแต่ละบ้านนะคะ
Big Bomber.
ก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม รับชม รับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋ากะขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกวันเช่นกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ